เมื่อวันที่ 10 เมษายน คริสตศักราช 2021 ทางเว็บไซต์ BBC ได้เผยแพร่รายละเอียด พระราชพิธีพระศพ เจ้าชายฟิลิป ดยุคแห่งเอดินบะระ พระสวามีในสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ที่สิ้นพระชนม์ในวันที่ 9 เมษายน คริสตศักราช 2021 ขณะมีพระชนมายุ 99 พรรษา รัฐบาลอังกฤษประกาศว่าที่ทำการรัฐบาลทุกแห่งจะลดธงสหภาพหรือยูเนียนแจ็คและธงชาติในสหราชอาณาจักรลงครึ่งเสาจนถึงเวลา 8 นาฬิกาตามเวลาฤดูร้อนในอังกฤษ ช้ากว่าไทย 6 ชั่วโมง จนถึงวันหลังพระราชพิธีพระศพ เช่นเดียวกับธงสหภาพตามพระราชวังและพระตำหนักที่สมเด็จพระราชินีนาถไม่ได้ประทับอยู่ณเวลานั้น จะมีการยิงสลุดสดุดีเจ้าชายฟิลิปในเวลา 12 นาฬิกาในวันที่ 10 เมษายน ตามเวลาฤดูร้อนอังกฤษ ทั่วสหราชอาณาจักร และยิบรอลตาร์ ดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักร ใกล้กับสเปน นาทีละ 1 นัด รวมทั้งหมด 41 นัด ขอให้ประชาชนชมการยิงสลุดจากที่บ้าน จากการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์หรือออนไลน์ ขณะที่พรรคการเมืองใหญ่ในอังกฤษ สกอตแลนด์ และเวลส์ จะพักการหาเสียงสำหรับการเลือกตั้งเดือนหน้า สภาสามัญหรือสภาผู้แทนราษฎรจะเปิดประชุมในวันจันทร์เพื่อให้สสถวายความอาลัย เว็บไซต์ราชวงศ์อังกฤษขอให้ประชาชนบริจาคเงินเพื่อการกุศลแทนการนำดอกไม้ไปถวายความอาลัยตามพระราชวังและพระตำหนัก และโพสต์ถวายความอาลัยทางออนไลน์ อย่างไรก็ดียังคงมีประชาชนนำดอกไม้และบัตรแสดงความอาลัยไปไว้หน้าพระราชวังบักกิงแฮม แม้ว่าสำนักพระราชวังได้นำป้ายประกาศข่าวการสิ้นพระชนม์ออกไปแล้ว เพราะเกรงว่าประชาชนจะมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก ในขณะที่สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในอังกฤษยังไม่ดีขึ้น BBC เผยว่ามีรายงานว่าเจ้าชายฟิลิปทรงขอให้จัดพระราชพิธีพระศพอย่างเรียบง่าย ไม่เป็นรัฐพิธีที่เปิดให้ประชาชนถวายความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย และพระศพของพระองค์จะอยู่ที่พระราชวังวินเซอร์ ขอขอบคุณภาพและข่าวข้อมูลจาก tna.mcot.net ค่ะ